บัตร เซ็นทรัล เดอะวัน First Choice บัตรกดเงินสดที่เป็นมากกว่าบัตรกดเงินสด สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงบัตรกดเงินสด เซ็นทรัล เดอะวัน First Choice นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะพูดถึงเกี่ยวกับบัตรเครดิตเป็นซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้วกัน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมว่าสิทธิประโยชน์หลักๆ ของบัตรกดเงินสดนะครับ นั่นก็คือการใช้ถอนเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเอง ไว้ในการใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสิทธิพิเศษอื่นๆเนี่ยนะครับที่บัตร เซ็นทรัล เดอะวัน First Choice เนี่ยครับมีให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เรื่องของการผ่อนสินค้าและบริการ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นสายช็อปในกลุ่มเครือเซ็นทรัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Buy นะครับผม Super Sport Office Mate ไทยวัสดุ และอื่นๆในเครือเซ็นทรัลนะครับ เพียงเพื่อนๆนะครับมียอดการใช้จ่ายนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับ ได้ สอง เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผม อีกทั้งนะครับยังมีโอกาสได้รับนะครับ แต้มเดอะวันเนี่ยสูงสุดถึง สอง เท่ากันเลยทีเดียว โดยสำหรับสิทธิประโยชน์ในการผ่อนสินค้าเนี่ยนะครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะในส่วนของในกลุ่มเครือเซ็นทรัลเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรายังสามารถนำบัตรกดเงินสดนะครับ The One First Choice เนี่ยไปใช้ในการผ่อนสินค้าสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับผมเฟอร์นิเจอร์ โรงพยาบาล การท่องเที่ยวต่างๆได้นะครับ สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆตรวจสอบในส่วนของโปรโมชั่นหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะสมัครบัตรกดเงินสด Central The One First Choice นะครับ ก็เพียงแค่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำนะครับผมเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนั่นเองครับสำหรับในส่วนของดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคิดอัตราร้อยละไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบกับเจ้าที่หรือธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับ ณ วันที่เราต้องการที่จะถอนเงินสดนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับ ใครที่กังวลนะครับ ผมว่าเออจะมีค่าธรรมเนียมไหมรายปีแรกเข้าไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยครับผมว่าฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า แล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ ก็คือเราสามารถถือบัตรกดเงินสดนี้ยาวๆนะครับผมโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเอง เอาละครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์เด่นๆของบัตรกดเงินสด เซ็นทรัล เดอะวัน First Choice นะครับ ที่วันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิต หรือความรู้ทางการเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปชมได้เลยนะครับ ตามความสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่มีบัตร The One First Choice อยู่แล้วนะครับ มีประสบการณ์การใช้จ่ายบัตรเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง My Way วันนี้ผมเอกก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ